คั่วติ คั่วใส่หมู
อืม อืม ที่หมู
มาเฮ็ดหมกหน่อไม้เด้อจ้ามื้อนี้
ที่เอา ข้าวเบียร์ใส่อืมเบียร์ใส่บ่ใส่
คั่วใส่หมูสามชั้นก่อน อันนี้ใส่น้ำยานาง น้ำข้าวเบือ พอละ
ปลาแดกมาใส่เด้อ มันสิบ่
ใส่น้ำปลาแดก ใส่หลายหลายละเค็มเดะ
อืม
ผงชูรสเด้
ใส่แล้ว
ใส่แล้วติ ใส่น้ำปลาแดกใส่ผงชูรส พริกแห้งกระเทียม ใส่หอมแดงบ่ บ่
ใส่
ติ ใส่หอมแดงนำ
ใส่จั่งค่อยปาดใส่นี่ ปรุงก่อน
ผักอีตู่เด้
ใส่ตู้เก็บมาใส่
ไปเก็บผักอีตู่ก่อน
เอาข้างเทิงหมกเลย
มาเก็บผักอีตู่ ไปใส่หมกหน่อไม้ แดดกะแดด นี่เด้ผักอีตู่ อีตู่อยู่สวนเฮานี่ล่ะ หอมหอม ข้าวโพด โพดกำลังออกดอก มันเป็นฝัก เก็บเอาหลายๆใส่หลายๆมันจั่งหอม โอ้แดดแฮง อืมแปลงผัก ขุดไว้ อันนี้ยังพันได้มาเคลียร์อยู่นี่ แดดโพด อืมแดดบักถั่วข่อยเหี่ยวบ่น้อนี่ แดดหลาย เออ หมกหน่อไม้ใส่หมูสับ ซ้ำสุกแล้วเด้เนาะ
กินได้แล้ว
กินได้เลยนี่ เพราะว่าเอาไปคั่วเบิดแล้ว ใส่ผักอีตู่ใส่ลูกโดด อืม ใบตองมันคือผสมดุลกัน ไอตูมีแต่ดอก
อืม
ไอตูมีแต่ดอก
ดอกเอาข้างไว้หั่นล่ะ คน
ให้หมกหน่อย <laughs> ใบตองมันหน่อย ใบตองหน่อย ป๊าดแดดค่ะ เฮ็ดแบบนี้มันหอมนะ เอาไปขั่วก่อนนะ มันไม่หอม
เฮ้ยแต่สิลืม
นี่หยัง
อืม
ไอ้ไผตู
บ่ใส่
ไว้แต่ไปจังหัน
ไปวัด
ไปวัด
ทำ เลยสอง
อืมแตกเจ้า
อ้าวว่าสิเอาหัวหอมใส่บ่มาใส่
<laughs> มันได้หมกเหรอ
ข้านเนาะ
ลืม
ข้านปาด
บ่ได้ตำพร้อมกระเทียมเด้
กระเทียมใส่แล้ว
แต่นี่มันก็หอมแล้วล่ะวะ
ต้มหมูว่าเท่าไหร่ว่า หมูว่าลาบหมูแต่ว่า สั่น
ใบตองมันน้อย มันก็น้อยติปิตะแปะ ทางแดงเปิดน้ำใส่ไว้บ่
บ่
คือบ่เปิดใส่ไว้
ลืม
พักน้ำไว้ หด
ต้องบ่หุม
เอาใส่ไหมติล่ะ ใบตองมันน้อยเนาะ มันเดี๋ยวมันก็ใบใหญ่ตัว ก็ต้องเฮ็ดหมกใหญ่ คิดไปเอาพริกมาอีกแน่ล่ะ พริกอยู่สั่น เอาล้างน้ำในขี้คุแล้วก็เอามา พริกเขียวนั่นเด้อ เอาไอ้ตู้คือสิบ่ <laughs> ใส่หลายโพด เออละ กลับมา เอามาโลดจักสิบหน่วย สิบหน่วย
เอา
อืม
ไว้
ถาดกระแลนนี่ ใส่ลูกโดดใส่ผักอีตู ฮ้อนคัก อากาศฮ้อนอีหลี ก็ตองเหลือพุ่น แต่มันมีแต่ใบน้อยๆ อีกหมกหนึ่ง เอาหวดมาใส่ คือตลก หมกหน่อไม้ หมกหน่อไม้แม่คือตลกอะพี่ อืม ได้สองหน่อ บักพริกเอามาแต่ไสนี่
พี่ที่เบียกเราให้
อ๋อพริกอัน
อีปัน เอามาดี
เออเอามาขาย
เออ
พริกแห้งของเพิ่นนั่นล่ะ
เออ
มีจักหมก
หลายหมกอยู่ ตอนนี้นับนับสี่หมกห้าหมก
อืม ลืมจ้อย
มันลืม ทรพี่หรือว่าเล่มเหรอ
เอาไปหนึ่งเอา หมก หมกใส่หวด เดี๋ยวปลาสูเขาจังมาเบิ่งนะจ้ะ ไปมาแกะเบิ่งมัน มาเบิ่งหมกหน่อไม้เฮาโอ้ยฮ้อนฮ้อน ฮ้อนฮ้อน อืม หอมผักอีตูลงไกลๆ หมกนี่คือว่ามีหมู <laughs> นี่หมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้น เป็นตาแซ่บบ่